ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่11ไม่ได้เรื่อง หลิวจอวินเองก็ไม่ได้มาเพื่อคุยเล่น เธอจึงไม่พูดอ้อมค้อมใดๆอีก ได้ยินว่าฉินอีรับนายเข้าตระกูลฉิน ฉันอยากรู้ว่านายคิดยังไง หลิงยวนถึงเอ่ยปากอธิบายทันที ผมไม่ได้อยากไป หลิวจอวินกล่าว อย่างนั้นก็ดีฉันรู้ว่าฉินอีเป็นฝ่ายมาหานายเองแต่พ่อของเธอไม่ต้องการให้ระหว่างพวกเธอมีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีกเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไป ต่อไปต่างฝ่ายต่างไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก แบบนี้จะดีต่อทุกคนมากกว่านายคิดว่ายังไง หลิงยวนกล่าว ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ก่อนอื่นเลยคือคุณนายหลิวคงต้องให้ฉินอีปล่อยผมไปเสียก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าผมไม่ไปตระกูลฉิน เธอก็จะส่งผมเข้าคุกแทน หลิวจอวินกล่าว นายเพิ่งจะรู้จักกับฉินอีได้ไม่นานก็เลยยังไม่รู้จักเธอฉันเลี้ยงยายหนูนี่มาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันรู้จักนิสัยของเธอดีกว่าใคร รู้ว่าเธอมีนิสัยดื้อดึงมากขนาดไหน ฉันจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันยายหนูน่ะโตแล้วมีความคิดเป็นของตัวเองขอเพียงเธอไม่ได้ทำเรื่องที่เกินขอบเขต พ่อของเธอก็ไม่อยากจะทะเลาะกับลูกสาว ดังนั้นหวังว่านายจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร หลิงยวนกล่าว ผมไม่เข้าใจความหมายของคุณนายหลิวจอวินกล่าว พูดง่ายๆก็คือนายสามารถไปทำงานที่ตระกูลฉินตามที่เธอต้องการได้ แต่นายต้องรับรองกับพ่อของเธอเรื่องหนึ่ง นั่นคือจะไม่มีเรื่องความสัมพันธ์ชายหญิงเกิดขึ้น ตบมือข้างเดียวไม่ดังหากนายไม่ล้ำเส้นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นคนที่ผิดก็คือนายนายทำได้หรือเปล่า หลิงยวนกล่าว คุณคิดมากไปแล้วครับหลิวจอวินกล่าว ฉันคิดมากไปหรือไม่ไม่สำคัญที่สำคัญก็คือตอนนี้พ่อของเธอกำลังรอให้ฉันเอาคำสัญญาจากนายกลับไป หลิงยวนกล่าว ผมไม่อยากแล้วก็ไม่ชอบสัญญาอะไรกับใครแต่ว่าตอนนี้ผมสามารถสัญญากับคุณได้ว่าเรื่องที่พวกคุณกังวลจะไม่มีทางเกิดขึ้น ดีตรงไปตรงมาดี หลิวจอวินลุกขึ้นอย่างมีความสุข เดินออกไปสองก้าวแล้วหยุดตรงหน้าเขาไม่รู้ไปเอากระดาษบันทึกแผ่นหนึ่งมาจากที่ไหนมามอบให้เขา นายเป็นคนตรงไปตรงมาเต้าเปียนเองก็ไม่ใช่คนใจแคบฉันคิดว่าพวกนี้คงเพียงพอที่จะเป็นค่าชดเชยให้นายแล้ว ชดเชยอย่างนั้นเหรอหลิงยวนในตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องการการชดเชยเหล่านี้ เขาจึงเอ่ยปฏิเสธออกไป เรื่องชดเชยช่างมันเถอะครับในเมื่อผมตอบตกลงแล้วคงสามารถทำให้ฉินเต้าเปียนวางใจได้แล้ว หลิวจอวินกล่าว ฉันคิดว่านายดูเนื้อหาข้างในนั้นก่อนจะดีกว่า บางทีมันอาจจะสามารถไขข้อสงสัยบางอย่างที่รบกวนใจนายอยู่ก็เป็นได้ ของอะไรกัน ตอนนี้หลิงยวนงุนงงสงสัยอย่างมาก เขาลุกขึ้นยืนแล้วรับกระดาษบันทึกมาไว้ในมือ เปิดอ่านเนื้อหาที่อยู่ด้านในหลังจากอ่านแล้วม่านตาพลันหดเล็กลงทันทีก่อนจะเงยหน้าขึ้น พวกคุณเองงั้นเหรอ หลิวจอวินพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม เป็นยังไง นายรังแกลูกสาวเขา เขายังช่วยนายอีกเต้าเปียนเรียกได้ว่าปฏิบัติต่อนายอย่างดีที่สุดแล้วหากนายยังทำผิดต่อเขาอีกก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วเกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยก็ต้องมีมโนธรรมบ้างดังนั้นฉันหวังว่านายจะรักษาคำพูดของนายหากนายกล้าผิดสัญญาพ่อของเธอจะไม่ใช่แค่ตักเตือนนายอย่างครั้งที่แล้วอีกหากนายยังรังแกกันเกินไปตระกูลฉินเองก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้นายมารังแกกันได้ง่ายๆผลที่ตามมาคงไม่ง่ายที่นายจะรับมือนายคงจะเข้าใจความหมายของฉันนะเอ่ยจบก็ยื่นมือออกไปหาเขา หลิงยวนใจลอยไปเล็กน้อยคิดว่าเธอต้องการกระดาษจดบันทึกคืนจึงได้ส่งคืนไปให้แต่ใครจะคิดว่าจู่ๆหลิวจอวินจะลงมือเธอคว้ามือของเขาอย่างรวดเร็วราวประกายไฟแลบแล้วร่ายพลังใส่ทันทีหลิงยวนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในใจต้องการจะขัดขืนแต่จากนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่าพลังที่อีกฝ่ายส่งมาไม่ใช่พลังโจมตีจึงหยุดชะงักไป ไม่นานก็เข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายว่ากำลังตรวจสอบว่าสภาวะของเขาว่าเป็นอย่างไร เมื่อได้รับคำตอบแล้วหลิวจอวินก็สลายพลังพร้อมชักมือกลับโค้งตัวลงเล็กน้อยกล่าวลาพร้อมรอยยิ้มว่าวันนี้รบกวนแล้วไม่ต้องส่ง จากนั้นก็หมุนตัวจากไปท่าทางสง่าผ่าเผยและเยือกเย็นทุกความเคลื่อนไหวล้วนเป็นกิริยาท่าทางของนายหญิงตระกูลใหญ่ หลังจากมองดูผู้มาเยือนจากไปหลิงยวนก็ค่อยๆก้มศีรษะลงมองดูเนื้อหาบนกระดาษจดบันทึกอีกครั้ง สิ่งที่เขียนบนนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใดเพียงแค่บันทึกเรื่องหนึ่งเอาไว้ในวันเวลาเดียวกันตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีหนึ่งจะมีเงินก้อนหนึ่งถูกโอนไปให้คนบางคนที่หลิงซานอย่างเงียบๆด้วยวิธีการบางอย่างเป็นระยะเวลาทั้งหมด100 ปีเต็มพอดี ตอนนั้นเขาอยู่เมืองหลวงไม่คุ้นเคยกับผู้คนและวิถีชีวิตขณะที่กำลังขัดสนเงินทองจู่ๆก็ได้รับเงินทุนนิรนามเขาเองก็สงสัยว่าเป็นใครแต่เมื่อคิดไปคิดมาก็มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคงจะเป็นอาจารย์ลึกลับของเขาคนนั้น ตลอดระยะเวลาหลายปีเขาคิดว่าเป็นอาจารย์ผู้นั้นมาโดยตลอดจนกระทั่งตอนนี้ถึงได้รู้ว่าเป็นฉินเต้าเปียนที่สนับสนุนเขาทั้งยังสนับสนุนเขามาถึง100 ปี เวลานี้เขาไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าควรจะพูดอย่างไรทันใดนั้นพลันรู้สึกผิดกับฉินเต้าเปียนขึ้นมาทันที ด้านนอกประตูจางเลี่ยเฉินที่ส่งแขกเรียบร้อยก็รีบเข้ามาทันทีเดิมคิดจะถามว่าทั้งสองคุยอะไรกันแต่เมื่อเห็นหลิงยวนที่กำลังใจลอยถือบางอย่างอยู่ในมือเขาจึงรีบแย่งกระดาษบันทึกมาไว้ในมือทันทีด้านหนึ่งก็อ่านไปพลางอีกด้านก็ยกมือขึ้นมาขวางหลิงยวนที่เริ่มโมโหขึ้นมาก่อนจะเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจหมายความว่ายังไง เขาเห็นบัญชีแล้วแต่ก็ยังดูไม่เข้าใจในนั้นไม่ได้บอกว่าฉินเต้าเปียนสนับสนุนเงินให้กับหลิงยวนอย่างไรมีเพียงตัวผู้ที่เกี่ยวข้องที่อ่านแล้วถึงจะเข้าใจ หลิงยวนซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงอดไม่ได้ที่จะถอนใจออกมาตอนผมเรียนที่หลิงซานค่อนข้างขัดสนเงินทองต่อมามีคนสนับสนุนเงินก้อนหนึ่งให้ผมโดยไม่ประสงค์ออกนามนับแต่นั้นมาเวลานั้นของทุกปีก็จะมีเงินเข้ามาตรงเวลาต่อเนื่องเป็นเวลา100 ปีก่อนหน้านี้ผมสงสัยมาโดยตลอดว่าเป็นใครคิดไม่ถึงว่า เป็นฉินเต้าเปียนอย่างนั้นเหรอจางเลี่ยเฉินเข้าใจขึ้นมาในทันทีและรู้สึกเหลือเชื่ออย่างมากเขามองสีหน้าสับสนของหลิงยวนดวงตาพลันเปล่งประกายเล็กน้อยพร้อมกับหัวเราะเห่อๆออกมาฉินเต้าเปียนนี่น่าสนใจจริงๆตอนแรกเขาจัดการกับแกก่อนจากนั้นคงจะคิดไม่ถึงว่าแกจะสอบเข้าหลิงซานได้กลัวว่าภายหน้าหากแกเจริญก้าวหน้าแล้วว่าจะมาแก้แค้นเขาก็เลยมาแอบให้ความช่วยเหลืออย่างลับๆเพื่อเอาไว้รับมือกับแกในอนาคตไม่น่าละถึงสามารถกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองปูเชวิยอได้ช่างวางแผนเก่งจริงๆหลิงยวนขมวดคิ้วลุงคิดแบบนั้นเหรอจางเลี่ยเฉินกล่าวแกก็ลองคิดดูสิแกทำร้ายลูกสาวเขาอีกฝ่ายคงอยากจะฆ่าแกด้วยซ้ำแล้วเขาจะส่งเงินให้แกทำไม ทั้งยังส่งให้เป็นร้อยปีด้วยแกคิดว่าไงล่ะมันมีเรื่องดีเรื่องดีแบบนี้ที่ไหนกันคิดว่าเขารับสมัครลูกเขยอยู่เหรอหรือเขาหวังว่าแกกับฉินอียังมีเยื่อใยต่อกันอยู่ ถ้าครั้งนี้หลิวจอวินมาเพื่อเป็นแม่สื่อให้แกกับฉินอีฉันก็คงจะเชื่อแบบนั้นแต่ถ้าหากว่ายังมีอคติกับแกอยู่ต้องการให้แกอยู่ห่างจากฉินอีแล้วก็แกคิดว่าเขาจะใจดีส่งเงินให้แกไหม ประโยคเดียวปลุกคนที่กำลังสับสนให้มีสติขึ้นมาทันทีหน้าของหลิงยวนคร่ำเคร่งขึ้นมาเล็กน้อยก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าฉินเต้าเปียนรู้สึกละอายใจที่ตีขาของเขาจนหักทั้งยังขับไล่เขาออกจากเมืองปูเชวี่ยอก็เลยอยากจะชดเชยให้เขาเมื่อถูกจางเลี่ยเฉินเตือนสติจึงได้รู้ว่าตัวเองคิดมากไปเอง แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่เข้าใจอาศัยอำนาจของฉินเต้าเปียนหากเขากังวลว่าผอมาจากแก้แค้นเขาจำเป็นต้องใช้วิธีนุ่มนวลแบบนี้ด้วยเหรอ ผู้ที่สามารถก่อตั้งหอการค้าตระกูลฉินได้ด้วยตัวคนเดียวและกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองปูเชวี่ยอการจะบดขยี้คนตัวเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักอย่างผมตั้งแต่แรกคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่นา เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้แล้วจางเลี่ยเฉินเอากระดาษบันทึกตบลงไปบนหน้าอกของเขาจากนั้นเดินก้าวอาดอาดออกไปก่อนจะโบกมือทั้งที่หันหลังอยู่แกรีบพักผ่อนเถอะแม้ว่าสภาวะของแกจะสูญหายไปกว่าครึ่งแต่ว่ารากฐานที่บำเพ็ญเพียรมายังอยู่จงฟันฝ่าอุปสรรคไปซะเพราะถนนถูกปูเอาไว้เรียบร้อยแล้วสามารถลงวิ่งได้เลยในการฟื้นฟูจะใช้แรงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าแกยังมีเวลามานั่งคิดเรื่องนี้ไม่สู้ไปรีบฟื้นฟูสภาวะของตัวเองจะดีกว่าหลังครบกำหนดพักเรียนแล้วกลับไปแล้วจะเอาแต่ขี้เกียจอยู่ที่หลิงซานจนไม่จบการศึกษาก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าถึงเส้นตาย500 ปีแล้วก็อย่าไปโทษที่หลิงซานลบชื่อแกออกก็แล้วกัน หลิงยวนกลุ้มใจเดินไปปิดประตูอย่างเงียบๆยังคงครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ จุลภาคจุลภาคณคฤหาสน์ตระกูลฉินหลิวจอวินจอวินกลับมาแล้ว ฉินเต้าเปียนเดินวนเวียนไปมาในห้องโถงกำลังเฝ้ารออยู่เรื่องบางเรื่องถ้ายังไม่รู้ผลเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปพักผ่อน เมื่อเห็นร่างที่เดินกลับมาฉินเต้าเปียนหมุนตัวกลับมาทันทีกระทั่งหลิวจอวินจอวินเดินเข้ามาใกล้เขาก็รีบถามไปทันทีว่าเจ้าเศษสวะนั่นว่ายังไงบ้าง หลิวจอวินจอวินกล่าวตกลงแล้วให้คำมั่นสัญญาแล้วเขาเติบโตมาในเมืองปูเชวิยอรู้ถึงความแข็งแกร่งของคุณในเมืองปูเชวิยอดีคงจะรู้ดีว่าถ้าผิดสัญญาจะเป็นอย่างไร ฉินเต้าเปียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขากลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเพราะมีที่พึ่งพาหรือไม่ก็คิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนของหลิงซาน หลิวจอวินจอวินเองก็ถอนหายใจออกมาเฮ้อฉันรู้แล้วว่าทำไม300 ปีแล้วเขาก็ยังไม่สามารถจบจากหลิงซานได้ ฉินเต้าเปียนรู้สึกประหลาดใจทำไมเหรอตอนที่เจอหน้ากันฉันลองตรวจสอบสภาวะของเขาดูหลิวจอวินจอวินเอ่ยจบก็ส่ายหน้าไปมา ฉินเต้าเปียนจึงเลิกคิ้วขึ้นไม่ได้เรื่องเหรอ หลิวจอวินจอวินกล่าวเมื่อคิดถึงท่าทีของลูกอีแล้วเดิมฉันคิดว่าหากสภาวะของเขาไม่ธรรมดาหากในอีกมุมหนึ่งเขาสามารถกลายเป็นคอนมีความสามารถได้พวกเราก็น่าจะเหลือทางหนีทีไล่เอาไว้บ้างอย่าทำอะไรให้มันเด็ดขาดเกินไปแต่ใครจะไปรู้ว่า300 ปีเขาบำเพ็ญเพียรอยู่ในหลิงซานที่สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้สภาเซียนมา300 ปีเต็มๆแต่สภาวะกลับเพิ่งอยู่แค่ระดับปัญญากระจ่างเท่านั้นคุณว่าหลิงซานจะกล้าปล่อยให้เขาเรียนจบได้ยังไงถ้าปล่อยเขาออกมาไม่เท่ากับทำให้หลิงซานเสียหน้าหรอกเหรอ ในแดนเซียนสภาวะการบำเพ็ญเพียรโดยทั่วไปแบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆสูงสุดคือเซียนเทพรองลงมาคือเซียนสวรรค์ต่ำที่สุดคือเซียนปฐพี เซียนเทพก็แบ่งเป็น3ระดับจากสูงไปต่ำเหนือคณาเอกวิถีโอบสวรรค์ เซียนสวรรค์จากสูงไปต่ำก็แบ่งเป็น3ระดับเซียนทองเซียนนภาเซียนแท้จริง เซียนปฐพีเองก็แบ่งเป็น3ระดับจากสูงไปต่ำปัญญากระจ่างท่องมรรคาตื่นรู้ ในบรรดาสภาวะทั้ง3ระดับใหญ่ๆนี้มีเพียงผู้ที่ก้าวเข้าสู่สภาวะขั้นเซียนเทพได้โดยที่ยังมีชีวิตรอดถึงจะสามารถกลายเป็นอมตะหรือก็คือที่เรียกกันว่าเทพนั่นเอง การแบ่งแยกของแดนเซียนรวมทั้งดินแดนต่างๆเกิดขึ้นโดยทวยเทพ ฉินเต้าเปียนอยู่แดนเซียนย่อมรู้เรื่องการแบ่งระดับสภาวะเหล่านี้ของผู้บำเพ็ญเพียรเป็นอย่างดีเมื่อได้ยินสภาวะของหลิงยวนในตอนนี้เขาก็เพียงแค่แค่นหัวเราะออกมา เขาเองก็รู้การจะก้าวข้ามสภาวะในแต่ละระดับขั้นนั้นยากเย็นเพียงใด แต่ว่าใช้เวลา300 ปียังวนเวียนอยู่ระดับเซียนปฐพีแม้นเขาจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้แต่ก็ยังมีความดูแคลนอย่างชัดเจนและยิ่งไม่มีทางยอมให้ฉินอีและหลิงยวนอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนกระทั่งคิดก็ยังไม่ได้ หลิวจอวินที่คิดถึงท่าทีอันแน่วแน่ของฉินอีเดิมทีก็มีความรู้สึกลำบากใจอยู่แล้ว เป็นแม่เลี้ยงนี่ยากจริงๆเลยต้องคอยโอนอ่อนผ่อนตามหากเป็นลูกสาวแท้ๆจะสั่งสอนยังไงก็ได้ทั้งนั้นเมื่อต้องเจอเรื่องแบบนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถว่าเธอได้ทั้งนั้นต่อให้เธอจะต่อว่าหรือทุบตีก็ตาม แต่หลังจากที่ลองหยั่งเชิงดูความสามารถของหลิงยวนในครั้งนี้แล้วเธอก็นับว่าหมดหวังจากตัวหลิงยวนอย่างเด็ดขาดไม่คิดถึงท่าทีแน่วแน่ของฉินอีอีกแล้วก็ยืนอยู่ข้างของฉินเต้าเปียนอย่างเต็มที่ จุลภาคจุลภาคต้นไม้ใหญ่ที่สูงที่สุดในเมืองหอการค้าตระกูลฉินหลิงยวนขี่ลาน้อยของจางเลี่ยเฉินโต้ลมมาทำงาน วันแรกถือว่าตรงเวลาไม่น้อยแล้วก็เป็นเพราะไม่ต้องการถูกฉินอีหาข้ออ้างอะไรมาต่อว่าอีก มาทำงานตรงเวลาได้แต่ความสามารถในการทำงานก็มีขีดจำกัดได้เช่นกัน มาแล้วคนนั้นแหละเขาน่ะเหรอหล่อใช้ได้นี่นาดูแมนมากเลยณแผนกต้อนรับของหอการค้าเมื่อสาวๆเห็นหลิงยวนที่เดินเข้ามาแต่ละคนไม่ขยับไปไหนแต่ริมฝีปากกลับคุยกันเบาๆไม่มีใครคิดว่าหลิงยวนจะเป็นพนักงานธรรมดาทั่วไปของตระกูลฉิน ช่วยไม่ได้เมื่อวานนี้เขาแสดงนามบัตรของประธานหอการค้าตระกูลฉินออกมาอีกทั้งไปหลิงหลงเองก็เป็นบุคคลระดับสูงในตระกูลฉินการที่ทำให้ไปหลิงหลงต้องจัดคนมาต้อนรับด้วยตัวเองถึง2 ครั้งได้มีหรือที่สาวๆเหล่านี้จะไม่รู้สึกประหลาดใจและสงสัย ในตาของเหล่าสาวๆเป็นประกายดุจมองเห็นเหยื่อมีความรู้สึกคล้ายอยากจะกระโจนเข้าไปบางคนจัดทรงผมที่ไม่ได้ยุ่งเหยิงของตัวเองขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว โปรดติดตามตอนต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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